สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำเกมสุ่มวงล้อนะคะเอาไว้ใช้ในการสุ่มรายชื่อนักเรียนในชั้นเรียนนะคะโดยกดเข้าไปที่ Google นะคะแล้วก็พิมพ์ Wheel of Name หลังจากนั้นนะคะก็กดที่เว็บไซต์แรกที่ขึ้นมาเลยนะคะ Wheel of Name คลิกหนึ่งครั้งนะคะกดเข้ามานะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกนะคะที่ปรากฏขึ้นมา ก็จะเห็นวงล้อขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็มีชื่อเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นชื่อที่เขาตั้งไว้นะคะส่วนเราต้องการใส่ชื่อนักเรียนหรือใส่เลขที่นะคะเราก็สามารถไป Copy จากข้างนอกเข้ามาวางได้เลย หรือเราจะพิมพ์ลงไปทีละคนก็ได้นะคะ อันนี้พิมพ์เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 10 ลองดูนะคะหลังจากพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เลื่อนไปดูที่วงล้อของเราก็จะขึ้นเลขที่ 1 ถึงเลขที่ 10 ปรากฏนะคะหลังจากนั้นก็ลองหมุนดูค่ะก็จะมีการหมุนเกิดขึ้นเนาะหลังจากนั้นตกหมายเลขที่ 6 นะคะเขาก็จะบอกว่า we have a winner 6 นะคะ ทีนี้จะมีคำว่า close กับ remove ถ้าเรากด close นะคะ เลข 6 ก็ยังจะอยู่เหมือนเดิมนะคะลองหมุนอีกหนึ่งรอบนะคะแล้วก็ตกที่เลข 1 นะคะทีนี้นะคะถ้าเราลองกด remove นะคะเลข 1 นี้ก็จะหายไปจากวงล้อ ทีนี้ถ้าเราอยากปรับแต่งวงล้อนะคะ ให้ไปที่ขีด 3 ขีดแล้วกดที่ Customize นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะสามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนเสียงนะคะปรับความดังของเสียงนะคะ ปรับ volume ของเสียงก็ได้นะคะหรือปรับเวลา spin time ก็ได้นะคะอยากให้มันหมุนเร็วหรือช้าแค่ไหนนะคะสามารถลองปรับได้เลยนะคะทีนี้กดมาที่แท็บ after spin นะคะ เราสามารถปรับเสียงนะคะ แล้วก็ปรับ volume ได้นะคะ หลังจากที่วงล้อหมุนไปแล้วนะคะ เราต้องการให้เกิดเสียงอะไร และเกิดความดังประมาณไหนนะคะหรือปรับแต่งข้อความนะคะข้อความที่จะขึ้นตอนที่วงล้อมันหมุนไปแล้วนะคะ เราต้องการให้มันขึ้นข้อความว่าอะไรนะคะก็สามารถใส่ข้อความลงไปได้เลยนะคะแล้วก็แท็บด้านบนแท็บสุดท้ายนะคะเราสามารถเพิ่มสีนะคะของวงล้อของเราได้นะคะ โดยก็จะมีเพิ่มได้สูงสุด 6 สีนะคะก็ลองไปกดเลือกดูนะคะ แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการได้เลยนะคะแล้วก็สามารถเลือกขนาดของตัว spin ตรงกลางได้นะคะ เลือกขนาด S M L XL หรือ XXL นะคะ อยากให้เล็กใหญ่แค่ไหนก็ลองปรับดูนะคะหลังจากปรับแต่งแล้วก็จะได้สีที่เราต้องการนะคะ อันนี้เลือกตัว spin เป็น XS ก็จะเล็กหน่อยนะคะ หลังจากนั้นก็ลองกด spin ดูนะคะก็จะขึ้นนะคะการตั้งค่าที่เราตั้งค่าไว้นะคะทีนี้เราสามารถขยายวงล้อให้เต็มจอได้นะคะ โดยกด full screen นะคะ มันก็จะขึ้นมาเต็มจอแบบนี้เลยนะคะ และเราสามารถเปลี่ยนเป็น Dark Mode ได้นะคะ ถ้ากดที่ Dark Mode นะคะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ไปลองเล่นดูนะคะ ได้ผลยังไงมาแชร์กันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ